สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel เขาว่ากันว่ายุค 90 เนี่ยเป็นยุคที่ดีที่สุดยุคหนึ่งนะครับ หลายคนเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะย้อนกลับไปอยู่ในยุค 90 ครับ ยุคนี้เนี่ยมีการสร้างผลงานดีๆออกมาให้กับคนดูให้กับพวกว่าประชาชนเนี่ยได้เลือกเสพเลือกติดตามกันเยอะแยะครับไม่ว่าจะเป็นในวงการเกมครับ ในวงการกีฬาครับ รวมถึงในวงการภาพยนตร์ก็เช่นเดียวกันนะครับ ในวงการภาพยนตร์ในยุค 90 เนี่ย ในคลิปนี้เนี่ยผมจะขอพูดถึงหนังของทางฝั่งฮอลลีวูดครับหรือว่าทางด้านของประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นหลักนะครับ ในยุค 90 เนี่ยหนังฮอลลีวูดเนี่ยมีผลงานดีๆออกมาหลายเรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชอแชงนะครับ เรื่องอาร์มาเกดดอน เรื่อง Braveheart เรื่อง Forrest Gump ครับ Mission Impossible ภาคแรกนะครับ รวมไปถึงตำนานรักเรือล่มระหว่างแจ็คกับโรสในเรื่องไททานิกซึ่งออกฉายเมื่อปี 1997 นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผม MarkMetalFootballTravel จะเลือกบรรดาหนังเนี่ยที่ตัวผมชื่นชอบครับ ออกมาสักประมาณ 9 เรื่องครับ ซึ่ง 9 เรื่องในยุค 90 เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมดูแล้วเนี่ยผมค่อนข้างจะชื่นชอบ เรียกว่าเป็นความชอบส่วนตัวของผมนะครับ และก็ในคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ได้เรียงลำดับนะครับว่าหนังเรื่องไหนผมชอบมากที่สุด หรือว่าหนังเรื่องไหนที่ผมชอบน้อยที่สุดนะครับ ก็เรียกว่าใส่มาทั้งหมด 9 เรื่องครับ ก็จะมีหลากหลายแนวครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังแอ็คชั่น หนังรัก หนังดราม่า หนังสยองขวัญครับ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าดูหนังเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ตัวผมเนี่ยจะไม่ค่อยชอบหนังที่เรียกว่าเน้น CG มากเกินไปครับ ไอ้พวกหนังประเภทแบบซูเปอร์ฮีโร่มาปล่อยพลัง เรียกว่าปล่อยลำแสงยิงกันบ้าบอแบบนี้นี่ผมไม่ค่อยชอบนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะชอบหนังที่เรียกว่าสู้กันแบบสมจริงนะครับ เป็นแบบชีวิตของมนุษย์ธรรมดาครับ หนังที่ออกแนวสะท้อนสังคมปัญหาต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นี่ก็สามารถรอติดตามแล้วก็รับชมกันได้ครับว่า 9 หนังที่ผมชื่นชอบในยุค 90 เนี่ยจะตรงใจกับบรรดาของท่านผู้ชมกันมากหรือน้อยเพียงใดครับ เรามาติดตามรับชมกันครับ เรื่องแรกที่ผมชื่นชอบก็คือเรื่อง Speed เร็วกว่านรกนะครับ ออกฉายในปี 1994 นำแสดงโดยเคียนู รีฟ แซนดรา บูลล็อก และก็เดนิส ฮอปเปอร์ครับ เรื่องนี้เนี่ยมันพิเศษคือคนร้ายเนี่ยจะมีเพียงแค่คนเดียวก็คือเดนิส ฮอปเปอร์ครับ แต่คนร้ายคนนี้เนี่ยถึงมันจะมีคนเดียวครับ แต่มันเป็นคนร้ายเนี่ยที่ค่อนข้างจะฉลาดเลยทีเดียวครับ เพราะว่าเล่นสงครามจิตวิทยากับพระเอกได้ค่อนข้างดีครับ คอยปั่นป่วนกวนประสาทพระเอกตลอดเวลาครับ บอกว่ามีระเบิดตรงจุดนั้นจุดนี้ครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้ไป แอบฝังระเบิดไว้อยู่ใต้ท้องรถเมล์คันหนึ่งครับซึ่งรถเมล์คันนั้นเนี่ยก็มีนางเอกของเรื่องครับอย่างแซนด้าบูล็อกเนี่ยขึ้นมาใช้บริการด้วยครับสุดท้ายเหตุการณ์จับพลัดจับผลูครับทำให้แซนด้าบูล็อกหรือว่านางเอกของเรื่องเนี่ยต้องกลายไปเป็นคนขับรถเมล์จำเป็นครับเพราะว่าคนขับรถเมล์ตัวจริงเนี่ยถูกยิงครับจากเหตุที่ผู้โดยสารเนี่ยทะเลาะกันเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายครับจนคนขับเนี่ยถูกยิงครับทำให้นางเอกของเรื่องเนี่ยต้องเป็นคนคอยมาบังคับรถครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือไอ้รถเมล์คันนี้เนี่ยมันถูกตัดสายเบรกนะครับไม่สามารถที่จะเบรกได้ครับและต้องวิ่งในระยะทางแบบ50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสุดท้ายเนี่ยพระเอกตัดสินใจให้นางเอกเนี่ยประคองรถจนไปถึงสนามบินนะครับเรื่องนี้ถือว่าสนุกค่อนข้างมากครับเพราะว่าเหตุการณ์ในเรื่องส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้การถ่ายทำอยู่บนรถเมล์เนี่ยเรียกว่าแทบจะค่อนเรื่องเลยทีเดียวนะครับแล้วก็คนร้ายเนี่ยจะมีเพียงแค่คนเดียวก็คือเดนิสฮอปเปอร์ครับและเป็นคนร้ายที่ค่อนข้างจะเก่งครับวางแผนได้ค่อนข้างจะชาญฉลาดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพระเอกของเรื่องอย่างคีอานูรีฟเนี่ยแกตัดผมทรง skinhead ครับทำให้เรียกว่าวัยรุ่นในยุคนั้นเนี่ยแห่ไปตัดทรง skinhead กันเรียกว่าตามคีอานูรีฟครับเพราะว่าอยากเท่อยากหล่อแบบคีอานูรีฟนั่นเองครับ สำหรับเรื่องที่ 2 ก็คือเรื่อง American History X ครับหรือว่าในชื่อภาษาไทยก็คืออเมริกันนอกคอกครับออกฉายในปี 1998 ครับนำแสดงโดยทางด้านของเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันแล้วก็เอ็ดเวิร์ดเฟอร์ลองครับในเรื่องนี้เอ็ดเวิร์ดนอร์ตันได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขานักแสดงนำยอดเยี่ยมครับเพราะว่าแกแสดงได้ดีจริงๆครับในเรื่องนี้ครับในบทบาทที่แกได้รับเนี่ยก็คือเป็นดีเร็กวินยาร์ครับเป็นหัวหน้ากลุ่มนีโอนาซีครับซึ่งอาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาครับกลุ่มนี้เนี่ยแกจะค่อนข้างจะบูชาคนผิวขาวครับแล้วก็รังเกียจพวกคนต่างผิวสีครับไม่ว่าจะเป็นคนผิวดำคนเอเชียคนที่มีเชื้อสายมุสลิมครับหรือว่าคนลาตินครับแต่สุดท้ายครับเหตุการณ์ที่ทำให้เขาเปลี่ยนมุมมองไปก็คือหลังจากที่เขาเนี่ยไปฆ่าคนผิวดำ2คนครับเขาถูกตำรวจจับแล้วก็ถูกจองจำในคุกเป็นเวลา3ปีครับ เวลาในคุกนี่เองครับเขาได้ไปเจอกับเพื่อนผิวสีซึ่งมีชื่อว่าลามอนครับ ซึ่งการที่ได้เจอกับลามอนทำให้เขาได้เรียนรู้ชีวิตใหม่ครับแล้วก็เปลี่ยนมุมมองเขาครับทำให้เขาเนี่ยกลายมาเป็นเพื่อนกับลามอนครับแล้วก็เลิกความคิดที่จะต่อต้านเรื่องสีผิวนะครับเรื่องความคิดที่จะการแบ่งแยกสีผิวเนี่ยเรียกว่าตัดออกจากชีวิตไปครับหลังจากออกจากคุกแล้วเนี่ยเขาก็ได้ไปสั่งสอนทางด้านของแดนนี่วินยาร์ดซึ่งก็คือน้องชายของเขาครับว่าอย่าไปเข้าร่วมกับกลุ่มนีโอนาซีนะครับอย่าไปทำตัวเสเพครับพยายามให้น้องชายของเขาเนี่ยกลายเป็นคนดีของสังคมครับใช้ชีวิตแบบมนุษย์ธรรมดาทั่วไปครับไม่ต้องไปเข้าร่วมแก๊งการต่อต้านคนผิวสีนู้นสีนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถือว่ามันสะท้อนภาพลักษณ์ของสังคมอเมริกาอย่างดีครับเพราะว่าเรื่องการเหยียดสีผิวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พบเห็นได้จนถึงปัจจุบันนี้ครับในสังคมของอเมริกาครับ เรื่องต่อไปนี่เป็นเรื่องเรียกว่าที่มีความน่ารักสดใสครับ สามารถรับชมได้กันทั้งครอบครัวครับดูกันได้ทุกเพศทุกวัยครับในเรื่องที่ชื่อว่าเบฟครับหรือว่าในภาษาไทยก็คือหมูน้อยหัวใจเทวดาครับออกฉายมาในปี 1995 ครับสาเหตุที่ผมชื่นชอบก็คือเป็นหนังที่ผมเนี่ยเคยดูตั้งแต่ตอนเด็กๆครับสมัยเรียกว่าอยู่ชั้นเรียกว่าอนุบาลเลยทีเดียวนะครับ ก็เรียกว่าดูแล้วเนี่ยมันก็เหมือนดูการ์ตูนเรื่องหนึ่งครับเป็นหนังเรียกว่าที่ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรครับ เป็นหนังที่ดูเอาสนุกสนุกดูกันแบบเพลิดเพลินกับคนในครอบครัวนะครับ เป็นเรื่องราวของเจ้าหมูครับที่มีนามว่าเบฟครับได้ถูกซื้อโดยเจ้าของก็คือคอกเก็ตครับนำไปเลี้ยงอยู่ในฟาร์มครับ สุดท้ายเนี่ยเขาได้เจอกับมิตรภาพครับไม่ว่าจะเป็นการเจอกับพวกสุนัข2ตัวครับซึ่งเป็นคู่รักกันครับก็คือเล็กซ์กับฟลายนะครับ แล้วก็ทางด้านของเจ้าเป็ดครับที่มีนามว่าเฟอร์ดินานด์มีศัตรูด้วยครับก็คือเจ้าแมวครับซึ่งอาศัยอยู่ในบ้านของเจ้าของนะครับ นอกจากนั้นก็มีสัตว์ตัวอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นวัวม้า แกะอะไรพวกนี้นะครับ สัตว์อีกนานาชนิดครับเป็นความน่ารักสดใสครับเรียกว่าดูกันได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าหมูตัวเอกของเรื่องเนี่ยก็กลายเป็นหมูที่เรียกว่าเจ้าของเนี่ยเอาไปใช้ในการต้อนแกะครับเพราะว่าสุนัขในฟาร์มของเขาเนี่ยเกิดได้รับบาดเจ็บนะครับทำให้ทางด้านของเจ้าเบฟเนี่ยกลายเป็นเรียกว่าหมูไปต้อนแกะครับท่ามกลางเสียงหัวเราะของคนดูครับในงานเทศกาลแข่งต้อนแกะนะครับ เรียกว่าเอาหมูไปทำหน้าที่แทนหมานะครับ ก็เรียกว่าเป็นหนังที่เรียกว่าสามารถดูกันได้แบบเพลินๆนะครับ ดูกันแบบสนุกสนุกสบายสบายครับ สามารถชมกันได้แบบทุกเพศทุกวัยครับ เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรอยู่แล้วนะครับ เรื่องที่ 4 ที่ผมชื่นชอบเลยก็คือเรื่อง Cape Fear ครับ หรือว่าในชื่อภาษาไทยก็คือก้าวไว้อย่าให้หัวใจหลุด ออกฉายในปี 1991 ครับนำแสดงโดยนักแสดง ซึ่งได้รับรางวัลสมทบชายยอดเยี่ยมจากหนังเรื่อง The Godfather เมื่อช่วงยุค 80 นั่นก็คือทางด้านของโรเบิร์ต เดอนิโรนะครับ เรื่องนี้เนี่ยแกพลิกบทบาทจากเจ้าพ่อนะครับ มาเป็นฆาตกรโรคจิตครับในนามว่าแม็กซ์เคดี้นะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยตามร่างกายของแกเนี่ยจะเต็มไปด้วยรอยสักนะครับ ซึ่งจะ เรียกว่ามีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของความยุติธรรมครับ การล้างแค้นเอาคืนนะครับคำว่า vengeance เนี่ยครับซึ่งแปลว่าการล้างแค้นนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยแกมีความโกรธแค้นทางด้านของทนายความครับซึ่งเป็นทนายความที่มีนามว่าแซมโบเดนครับซึ่งเป็นทนายความของเขาครับในช่วงเมื่อ 14 ปีที่แล้วนะครับ แต่ทนายความคนนี้เนี่ยกลับไม่สามารถแก้ต่างให้เขาได้ครับทำให้เขาเนี่ยต้องไปชดใช้กรรมในคุกถึง 14 ปีครับพอออกจากคุกมาเขาก็ได้ตามจองล้างจองผลาญครอบครัวของทนายความแซมโบเดนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของทนายความแซมโบเดนครับภรรยาของเขาครับรวมถึงลูกสาววัยรุ่นของเขาครับแม็กเคดี้เนี่ยได้เรียกว่ามาพูดคุยแบบว่าพยายามเข้ามา หลอนประสาททางด้านของครอบครัวของทนายความคนนี้ครับเพราะว่าต้องการเนี่ยล้างแค้นเอาคืนจากเหตุการณ์ที่ทำให้เขาเนี่ยต้องติดคุกถึง 14 ปีครับเรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะมีความน่าติดตามครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องแนวแบบสยองขวัญสั่นประสาทครับเล่นกับสงครามจิตวิทยาครับคือผมชอบเรื่องหนังแนวพวกนี้อยู่แล้วครับมันเป็นการเล่นกับจิตวิทยาเล่นกับความรู้สึกของคนได้เป็นอย่างดีครับในเรื่องของ Cape Fear ครับถือว่าน่าติดตามมากๆครับเพราะว่าการแสดงของโรเบิร์ตเดนิโรเนี่ยค่อนข้างจะยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ เรื่องที่ 5 ที่ผมชื่นชอบก็คือเรื่อง Hard Target ครับในภาษาไทยก็คือคนแกร่งทะลวงเดี่ยวครับออกฉายในปี 1993 ครับเป็นหนังเรื่องแรกของจอห์นวูครับที่มากำกับหนังฮอลลีวูดครับปกตินี่แกจะกำกับพวกหนังฮ่องกงครับแต่หนังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกครับที่แกข้ามน้ำข้ามทะเลจากฮ่องกงเนี่ยมากำกับหนังของอเมริกาครับแล้วก็ได้พระเอกสายบู๊ชาวเบลเยียมครับอย่างฌองคลอดแวนแดมครับมารับบทแสดงนำนะครับในเนื้อเรื่องเนี่ยจะกล่าวถึงเรียกว่าพระเอกเนี่ยได้รับการว่าจ้างจากนางเอกครับให้มาช่วยตามหาพ่อของเธอครับซึ่งหายสาบสูญไปนะครับแต่จากการที่ตามหาพ่อไปอยู่ดีๆแล้วเนี่ยพระเอกเนี่ยได้กลายตกมาเป็นเหยื่อของการถูกล่าจากบรรดาตัวร้ายนะครับซึ่งตัวร้ายในเมืองนี้เนี่ยจะอาศัยการล่าคนเรียกว่าเป็นเพื่อความสนุกแล้วก็ชิงเงินรางวัลครับแต่ไอการที่พวกเขาเนี่ยมาเลือกล่าพระเอกเรียกว่าเอาพระเอกเป็นเหยื่อเนี่ยมันถือว่าเป็นเหยื่อที่เรียกว่า hard target จริงๆครับก็คือเป้าหมายที่เรียกว่าล่าสังหารยากมากๆครับเพราะว่าพระเอกเนี่ยเป็นอดีตทหารของกองทัพนะครับมีความสามารถในการต่อสู้ครับในเรื่องนี้เนี่ยเราจะสามารถเห็นการต่อสู้ต่างๆนานาของฌองคลอดแวนแดมครับไม่ว่าจะเป็นการกระโดดเตะต่อยการใช้อาวุธครับกระโดดฉีกแข้งฉีกขาเพราะว่าเขาเป็นพระเอกที่มีทักษะการต่อสู้หลากหลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นคาราเต้มวยไทยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในพระเอกสายบู๊ในยุค 90 เลยทีเดียวครับถือว่าเป็นเรื่องที่มันใช้ได้ครับแม้ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจะไม่ดังเปรี้ยงป้างหรือว่าทำเงินครับแต่ถือว่าเป็นหนังที่ผมเนี่ยค่อนข้างจะชื่นชอบครับเพราะว่าชอบการต่อสู้ของฌองคลอดแวนแดมอยู่แล้วนะครับ เรื่องที่ 6 ที่ผมชื่นชอบเป็นหนังสายฮาก็คือเรื่อง The Mask ครับในชื่อภาษาไทยก็คือหน้ากากเทวดาครับออกฉายมาในปี 1994 ครับเรื่องนี้ได้นักแสดงตลกสายฮาอย่างจิมแคร์รีครับมารับบทแสดงนำครับเนื้อเรื่องก็จะเป็นเรื่องราวของเจ้าหนุ่มครับซึ่งทำงานเป็นพนักงานธนาคารครับซึ่งตัวของเจ้าหนุ่มคนนี้เนี่ยทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จไปสักอย่างนะครับสุดท้ายเนี่ยเขาได้มาเจอกับหน้ากากไม้อยู่แผ่นหนึ่งครับเขาได้หยิบหน้ากากไม้แผ่นนั้นครับแล้วก็สวมไปที่หน้าของตัวเองครับซึ่งนั่นเนี่ยทำให้มันเปลี่ยนชีวิตของเขาไปโดยสิ้นเชิงครับเขากลายมาเป็นเรียกว่าไอ้หน้าเขียวซึ่งมีความบ้า ความซ่า ความห่าม ความทะเล้นเรียกว่าบ้าครบสูตรเลยครับ เรียกได้ว่าเปลี่ยนชีวิตจากไอ้หนุ่มเฮยๆกลายมาเป็นอีกชีวิตหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ นอกจากตัวเอกของเรื่องที่จะสวมหน้ากากแล้วเนี่ย เราจะได้เห็นทางด้านของเจ้าหมาของพระเอกครับ ก็คือเจ้าไมโลเนี่ยได้สวมหน้ากากด้วยครับ ซึ่งพอเจ้าไมโลสวมหน้ากากเนี่ยก็สามารถเรียกเสียงฮาจากคนดูได้เป็นอย่างดีครับ นอกจากทางด้านของพระเอกแล้วก็เจ้าไมโลที่สวมหน้ากากเขาเนี่ยยังมีทางด้านของตัวร้ายของเรื่องครับ ซึ่งก็เรียกว่าแย่งหน้ากากมาได้ครับ แล้วก็สวมหน้ากากไปเรียกว่า พอตัวร้ายใส่หน้ากากเนี่ยมันกลายเป็นว่าดูแล้วค่อนข้างน่ากลัวครับ ดูหน้าตาแกค่อนข้างจะโหดร้ายแล้วก็อัปลักษณ์ครับ เรื่องนี้นอกจากจิมแคร์รีจะแสดงนำแล้วเนี่ย ก็มีนางเอกก็คือทางด้านของคาเมรอนดีแอสครับ เป็นหนังเรียกว่าเอาฮาครับ เน้นแบบสายฮาจริงครับ เรียกว่าสมัยก่อนเนี่ยผมพยายามดูหนังหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังแอคชั่น หนังดราม่า หนังโรแมนติก แล้วก็หนังสยองขวัญครับหนังตลกอะไรพวกนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ผมชื่นชอบด้วยนะครับสำหรับเรื่อง The Mask นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนังในดวงใจนะครับในยุค 90 ครับ เรื่องที่ 7 ก็คือเรื่อง Face Off หรือว่าในชื่อภาษาไทยคือชื่อเรื่องสลับหน้าล่าล้างนรกนะครับ ออกฉายในปี 1997 เรื่องนี้เนี่ยกำกับการแสดงโดยจอห์นวูครับผู้กำกับชาวฮ่องกงนะครับ ได้ 2 นักแสดงแถวหน้าของฮอลลีวูดมาปะทะบทบาทกันนะครับ ก็คือทางด้านของจอห์นทราโวลตาครับในบทบาทของนายตำรวจที่มีชื่อว่าชอนอาเชอร์ครับ กับอีกคนนึงก็คือนิโคลัสเคจครับในบทบาทของตัวโกงครับที่มีชื่อว่าแคสเตอร์ทรอยครับ เรื่องนี้เนี่ยตอนต้นเรื่องเนี่ยทั้งสองคนได้ปะทะกันครับ แล้วก็ทางด้านของแคสเตอร์ทอยตัวโกงเนี่ยถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัส จนเกิดอาการโคม่าครับสุดท้ายตอนหลังเนี่ยทางด้านของทางกรมตำรวจเนี่ยได้สั่งให้ทางด้านของชอนอาเชอร์ หรือว่าทางด้านของจอห์นทราโวลต้าเนี่ยได้ไปสลับหน้าครับเอาใบหน้าของตัวร้ายเนี่ยมาสวมใส่ในหน้าของตัวเองครับ เพื่อแอบแฝงเข้าไปในคุกครับ เพื่อไปสืบเรื่องราวของน้องชายของตัวโกงครับ ในการตามสืบคดีในการอาชญากรรมครั้งนี้นะครับ สุดท้ายเนี่ยทางด้านของตัวเอกก็ตัดสินใจที่จะสลับหน้าครับเอาหน้าของคนร้ายเนี่ยมาใส่หน้าของตัวเองครับ แต่เหตุการณ์มันเหมือนจะดีครับ ทางด้านของคนร้ายแคสเตอร์ทอยเนี่ยดันฟื้นขึ้นมาครับสุดท้ายเห็นใบหน้าของตัวเอกก็คือทางด้านของชอนอาเชอร์วางทิ้งอยู่ในห้องแลบเนี่ยก็ได้เอาใบหน้าของทางด้านของ ชอนอาเชอร์หรือว่าพระเอกของเรื่องเนี่ยมาใส่ที่หน้าของตัวเองครับคราวนี้ทั้งสองก็เลยสลับหน้ากันครับ จากพระเอกเนี่ยกลายเป็นตัวโกงครับ จากตัวโกงเนี่ยกลายมาเป็นพระเอกครับ ซึ่งก็สร้างความสับสนให้กับคนที่อยู่รอบข้างครับ โดยเฉพาะบรรดาลูกและก็ภรรยาของนายตำรวจชอนอาเชอร์ครับ เรื่องนี้ก็ถือว่าน่าติดตามพอสมควรครับ เป็นหนังแอคชั่นที่เรียกว่ามีความมัน แล้วก็มีเรื่องราวของการสลับหน้ากันให้ได้ติดตามกันนะครับ เรื่องที่ 8 ก็คือเรื่อง A Time to Kill ครับหรือว่าในชื่อภาษาไทยก็คือยุติธรรมอำมหิตครับออกฉายในปี 1996 ครับนำแสดงโดยแมทธิวแมคคอนเฮครับแล้วก็ทางด้านซันดาบูล็อกรวมถึงซามูเอลเอลแจ็กสันครับเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องราวที่สะท้อนสังคมของอเมริกาในยุคที่ยังเหยียดสีผิวได้เป็นอย่างดีครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในรัฐทางใต้ของอเมริกาก็คือรัฐมิสซิสซิปปีครับซึ่งรัฐนี้เนี่ยมีการเหยียดสีผิวกันค่อนข้างเยอะนะครับก็เป็นเรื่องราวที่วัยรุ่นผิวขาวสองคนเนี่ยได้ไปข่มขืนกระทำชำเราทางด้านของลูกสาวของคนผิวดำนะครับซึ่งตอนหลังเนี่ยทางด้านของคนผิวดำเนี่ยก็โมโหครับที่ลูกสาวตัวเองเนี่ยถูกกระทำชำเราครับจนเกือบตายครับแล้วก็ได้เอาปืนเนี่ยไปยิงไอ้วัยรุ่นผิวขาวสองคนนั้นครับต่อมาเนี่ยทางด้านของคนผิวดำเนี่ยก็ถูกตัดสินคดีให้จำคุกครับเขาได้ทางด้านของทนายหนุ่มผู้มีความสามารถเนี่ยมาเป็นทนายความส่วนตัวครับทางด้านของทนายหนุ่มคนนี้เนี่ยก็เรียกว่าพยายามที่จะช่วยเหลือทางด้านลูกความของเขาอย่างเต็มที่ครับแต่การช่วยเหลือของเขาเนี่ยก็สร้างความไม่พอใจให้กับพวกบรรดากลุ่มคูคลักซ์แคนนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเหยียดสีผิวนะครับ สุดท้ายเนี่ยไอ้กลุ่มคูคลักซ์แคนเนี่ยก็ได้มาเผาบ้านของตัวเอกครับทางด้านของตัวเอกเนี่ยถึงแม้ว่าจะเกิดความเครียดนะครับความกดดันความเกรงกลัวแต่ก็ไม่มีวันถอยครับเพราะว่าเขาก็ต้องการที่จะพิสูจน์ความยุติธรรมครับแล้วก็สู้เพื่อความยุติธรรมให้แก่ลูกความของเขานะครับซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นเนื้อเรื่องที่มีความน่าติดตามมากเพราะเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายนะครับเกี่ยวกับการขึ้นลงขึ้นศาลนะครับเกี่ยวกับความยุติธรรมในสังคมนะครับเกี่ยวกับการเหยียดสีผิวทุกอย่างครับถือว่าใครที่ชอบหนังแนวสะท้อนสังคมแล้วก็เรื่องกฎหมายเนี่ยผมว่าน่าดูมากนะครับสำหรับ A Time to Kill ครับยุติธรรมอำมหิตครับ เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 9 คือเรื่อง Hard to Kill ครับออกฉายในปี 1990 ครับนำแสดงโดยสตีเวนซีกัลแล้วก็เคลลี่เลอบล็อกนะครับมีชื่อเรื่องภาษาไทยก็คือฟอกแค้นจากนรกเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังไม่กี่เรื่องของสตีเวนซีกัลที่ผมชื่นชอบนะเพราะว่าปกติเนี่ยสตีเวนซีกัลเนี่ยแกเล่นหนังเรื่องไหนเนี่ยส่วนใหญ่จะเจ๊งครับแล้วก็เป็นหนังที่ไม่ทำเงินนะครับเรื่องนี้ถือว่าค่อนข้างจะสนุกใช้ได้เลยทีเดียวครับเป็นเนื้อเรื่องของตำรวจจากลอสแองเจลิสครับซึ่งได้ไปเก็บหลักฐานครับแล้วก็ล่วงรู้ความลับของพวกบรรดาตัวโกงครับสุดท้ายเนี่ยเขาถูกพวกบรรดาตัวโกงเนี่ยบุกมาฆ่าถึงที่บ้านครับแต่ตัวของพระเอกเนี่ยไม่ตายครับแต่ก็บาดเจ็บสาหัสถึงขั้นโคม่าครับต้องไปนอนในโรงพยาบาลถึง7ปีเต็มครับก่อนที่จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาครับการฟื้นคืนชีพขึ้นมาของพระเอกเนี่ยทำให้เขาเนี่ยเกิดความแค้นนะเพราะว่าทางด้านของตัวโกงเนี่ยได้ฆ่าภรรยาของเขาตายนะครับเขาเนี่ยได้ไปฝึกฝนวิชาวิทยายุทธต่างๆครับแล้วก็ฝึกฝนอาวุธจนเชี่ยวชาญครับแล้วก็มาล้างแค้นพวกบรรดาตัวโกงที่ฆ่าภรรยาของเขาครับเรื่องนี้ถือว่าสตีเวนซีกัลเนี่ยแสดงได้ค่อนข้างดีครับแม้ว่าหน้าตาของแกเนี่ยจะดูนิ่งๆครับแล้วก็ดูเป็นพระเอกหน้าตายนะครับแต่ก็ถือว่ามี เรียกว่าแอคชั่นมันๆนะครับ มีช็อตเด็ดการต่อสู้เรียกว่าที่ค่อนข้างจะน่าจับตาเลยทีเดียวครับ แม้ว่าการหักกระดูกในเรื่องนี้เนี่ยอาจจะมีไม่เยอะเหมือนกับเรื่องอื่นๆของพี่แกเนี่ยแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแอคชั่นที่เขาว่ากันว่าดีที่สุดเรื่องหนึ่งของสตีเวนซีกัลเลยทีเดียวครับสำหรับเรื่อง Hard to Kill ครับหรือว่าฟอกแค้นจากนรกครับซึ่งเรียกว่าเป็นหนังที่ผมชื่นชอบอีกเรื่องหนึ่งครับ และนี่ก็คือหนังทั้งสิ้น 9 เรื่องครับจากยุค 90 ที่ผมชื่นชอบนะครับ ก็ถือว่ามีหลาก รสหลากหลายแนวครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวแอคชั่นครับ แนวตลกนะครับ แนวแบบดูได้ทั้งครอบครัวแบบสนุกสนานนะครับ แนวดราม่าครับ แนวสยองขวัญครับ แนวเรียกว่าสะท้อนสังคมนี่ก็มีหมดครับ นี่ก็ถือว่าเป็น 9 เรื่องในยุค 90 ที่ผมชื่นชอบนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนังที่ผมโปรดปรานครับ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวครับ ไม่ได้เรียงลำดับว่าอันไหนชอบมากที่สุด หรือว่าอันไหนชอบน้อยที่สุดนะครับ แต่เป็น 9 เรื่องที่เรียกว่าผมดูแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะโดนใจผมนะครับสำหรับ 9 เรื่องในยุค 90 ครับ ก็ตั้งแต่เรื่อง Speed นะครับ เรื่อง American History X นะครับ เรื่อง Babe นะครับ เรื่อง Cape Fear เรื่อง Hard Target นะครับ หรือว่าเรื่อง The Mask เรื่องทางด้านของ Face Off เรื่อง A Time to Kill ครับ แล้วก็ปิดท้ายที่ Hard to Kill นะครับ ก็นี่คือ 9 เรื่องครับในยุค 90 ที่ผมชื่นชอบครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับการรีวิวหนังในยุค 90 ที่ผมชื่นชอบครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ